สรุปข่าวประจำสัปดาห์ วันจันทร์ที่ 25 ตุลาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางมาลี นครวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนายสุรศรีอินทรวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวจำเนียร เริงเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจสภาพการจ้างและสภาพการทำงาน และตรวจความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ ณ อำเภอเมืองอุทัยธานี อำเภอหนองขาหย่าง และอำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี มีสถานประกอบกิจการผ่านการตรวจจำนวน 3 แห่ง ลูกจ้าง 30 คน นายจ้างปฏิบัติถูกต้องทั้ง 3 แห่ง พนักงานตรวจแรงงานได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้นายจ้างสมัครเข้าร่วมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ รวมถึงการจัดแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี วันอังคารที่ 26 ตุลาคม 2564 เวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ TOC จังหวัดอุทัยธานี พร้อมทั้งนายพีรพล ตันทโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยมีนายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามข้อสั่งการศูนย์ปฏิบัติการ กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดอุทัยธานี และสถานการณ์ปัจจุบันของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา รวมถึงพิจารณาเปิดการเรียนการสอน การเปิดสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุทัยธานี ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี ต่อมาเวลา 13:30 น.นายเศรษฐสิทธิ์จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ ให้คำปรึกษาแก่ลูกจ้าง โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ให้คำปรึกษาแนะนำสิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนอำนวยความสะดวกแก่ลูกจ้างผู้มาติดต่อ วันพุธที่ 27 ตุลาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวนิธิตาชูประเสริฐศักดิ์ และนางสาวจำเนียร เริงเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจแรงงานภาคเกษตร โดยตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และตรวจความปลอดภัยในการทำงาน เกี่ยวกับการใช้สารเคมีอันตราย ณ อำเภอทับทัน อำเภอหนองฉาง รวม 4 แห่ง ผลการตรวจพบว่านายจ้างปฏิบัติถูกต้อง ทั้งนี้ได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้แก่กลุ่มแรงงานนอกระบบ รวมถึงมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้นายจ้างลูกจ้างนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไป ต่อมาเวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานจัดประชุมหารือ เตรียมจัดงานวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานเมืองพระชนกจักรี จังหวัดอุทัยธานี ประจำปี พ.ศ. 2564 โดยร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานเมืองพระชนกจักรี เพื่อกำหนดรูปแบบในการจัดกิจกรรม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี ทั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมจำนวน 30 คน
วันพฤหัสบดีที่ 28 ตุลาคม 2564 เวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด ประจำเดือนตุลาคม 2564 พร้อมทั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี นายอลงกต วรกี และนายพีรพล ตันทะโอภาส รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมประชุม โดยมีนายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธาน ณ ห้องประชุมสะแกกัง ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี การประชุมเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ต่อมาเวลา 14 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมประชุมคณะทำงานตรวจติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อำเภอหนองขาหย่าง เพื่อให้คำปรึกษาและคำแนะนำแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ วางแผนการตรวจสถานประกอบกิจการ ร้านค้า การจัดกิจกรรมต่างๆ ที่มีการรวมตัวของบุคคลจำนวนมาก เพื่อสรุปผลรายงานจังหวัด โดยมีนายสอนจักรชัย ชูวาพิทักษ์ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธาน ณ ห้องประชุมอำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี และเวลา 14 นาฬิกา นายเศรษฐสิทธิ์ จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุทัยธานี ครั้งที่ 9 2564 พร้อมทั้งคณะกรรมการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยมีนายอลงกต วรกี เป็นประธาน เพื่อสรุปสถานการณ์ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ทั้งด้านการปราบปราม การบำบัดรักษา การป้องกัน และการแก้ไขปัญหายาเสพติด ณ ห้องประชุมสะแกกัง ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี
สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทาง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี